สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Solo Knight ครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว RPG ให้เราไปตะลุยดันเจี้ยนผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการเก็บเลเวลเลเวลหาคงหาของเอามาอัปเกรดตัวละครอะไรประมาณนั้นนะครับ เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ติดลมนะสำหรับเกมนี้นะครับ สนุกดีนะฮะ ก็ตัวเกมเปิดให้ดาวน์โหลดบนสโตร์ไทยด้วยนะครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเนาะเออ มา เดี๋ยวเราดูบรรยากาศเลยดีกว่านะครับ กดตรงนี้ Tap to continue เข้าไปนะครับ ก็ผมลองเล่นไปนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับผมเข้ามาตอนแรกมันก็จะมีในส่วนของการแนะนำแนะนำอยู่นะครับว่าทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่ะโอเคมานี่ฮะณตอนนี้ผมก็ผ่านมาที่ floor สิบสอง แล้วนะครับ คือตัวเกมมันจะให้เราผ่านไปเอ่อตาม floor เรื่อยๆครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไปเรื่อยๆครับ ฟลอร์ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ผมเป็นร้อยอ่ะนะฮะ ผ่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พวกอาวงอาวุธต่างๆ ก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ เออ อ่ะ โอเค มาแล้วครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นการแบบนี้ครับเนี่ยเล่นไปเรื่อยครับ ผ่านด่านไปเรื่อยนะครับ ในส่วนของการโจมตีต่างๆเนี่ย มันจะโจมตีให้เรา auto เลยนะครับ แล้วก็เดินผ่านด่านไปแบบ auto นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราอยากจะคลิกแล้วก็คลิกได้เลยนะครับ เนี่ยกดคลิกแบบนี้นะครับ ให้ตัวละครมันเดินนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ อืม เข้ามาตอนแรกเนี่ยของต่างๆที่เห็นเนี่ยยังไม่มีใส่นะครับ อันนี้คือผมเอ่อล่า monster มาแล้วก็ drop มาได้นะครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พวกอาวุธพวกของอะไรเงี้ยยังมีอีกหลายแบบหลายอย่างเหลือเกินนะครับสำหรับเกมนี้นะ อืม น่าสนใจทีเดียวนะครับเนี่ยก็เล่นไปเรื่อยครับผ่านไปเรื่อยนะ พอมันผ่านฟลอร์นี้เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไปฟลอร์อื่นต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมผ่านก่อนนะครับฟลอร์นี้คือมันผ่านไปแล้วไงนะครับผมก็จะมาฟลอร์ใหม่เนี่ยฮะฟลอร์สิบสองนะครับอืม นี่ครับ ลุยเลยฮะจัดไป ก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูพวกอาวงอาวุธต่างๆได้นะครับเนี่ยอยู่ในเมนูตรงนี้นี่ครับกดเข้ามามันก็จะหยุดโจมตีนะครับผมนี่ฮะก็ชุดอาวุธต่างๆนะครับที่ผมมีนะที่ drop มาได้นะครับผมเออถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำการอัพองอัปเกรดนะครับพวกอาวุธของเราของที่เราได้มาใหม่นะครับก็กดเข้ามานะครับในอาวุธเอ้ยไม่ใช่กดเข้ามาตรงนี้เออพูดผิดนะครับผมแล้วก็ลากมาครับเนี่ยลากอาวุธมาปึ๊บนี่ฮะแล้วก็ลากเอาไอเทมที่เราเอ่อไม่ได้ใช้นะครับมาใส่เลยชึบแบบนี้ครับผม เห็นไหมมันจะเพิ่มนะครับระดับขึ้นมาให้นะครับผมอ่ะจัดไปนี่ฮะเห็นไหมฮะแล้วมันจะต้องใช้ไอ้เจ้าตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะจัดไปแล้วครับนี่เห็นไหมทีนี้มันก็เพิ่มมาเป็นเลเวลสิบเอ็ดแล้วเมื่อกี้มันเลเวลสิบไงนะครับผมทีนี้เราจะบวกตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับนี่อ่ะสมมุติอาวุธนี้เราไม่ได้ใช้เนาะก็เอามาใส่เลยนะครับแบบนี้ครับผมเห็นไหมฮะมันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะ นี่ครับจัดไป เออ มันจะมีให้เราใส่ลงใส่ rune ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีระบบอันนี้อีกอันนึงนะครับ คือเพิ่มความสามารถนะครับ ผมอัพเข้าไปนะครับ เพิ่มความสามารถของตัวละครได้เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับ ก็ให้เราเลือกเอานะครับ ตามสายตามทางที่เราเอ่อติ๊กไปนะครับเนี่ยที่เราเลือกไปนั่นแหละนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ว่าเพิ่มอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวเกมนี้นะครับ อืมมาไปก่อนนะฮะ ไปครับไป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 เรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่ เดี๋ยวมันจะมีบางฟลอร์นะครับ ที่เราผ่านไปเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเจอบอสด้วยนะ เออเดี๋ยวผมลองเล่นไปเรื่อยก่อนนะครับ แล้วก็ของพวกนี้เนี่ยเราสามารถกดใช้ความสามารถมันได้นะเนี่ย กดแบบนี้ครับผมเห็นไหมฮะ อ่า มันจะใช้ความสามารถขึ้นมาให้เลย นี่ครับ เห็นไหมกดอย่างนี้ครับผม อืม แล้วก็ชุดเกราะที่เรามีนะครับ ก็กดใช้แบบนี้ครับผมเห็นไหมฮะ อ่า นี่ อาวุธเราก็กดชาร์จได้นะครับผม อืม มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงไปแล้ว คือชาร์จให้มันแบบโจมตีแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เนี่ย กดไป นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ปุ๊บ นี่ประมาณนี้ครับผม อ่า มาโจมตีแบบ นี่เป็นสองแฉกแบบนี้ครับผม อ่า ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ level up แล้วด้วย นี่ไปแล้ว อืม เป็นเกมที่ผมว่าเล่นเพลินนะ เออสำหรับเกมนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็สังเกตด้านบนเนาะ เราก็ค่อยๆโจมตี monster ไปเรื่อยเห็นไหม มันจะมีขีดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราก็จะผ่านไปเอ่อฟลอร์สิบสี่แล้วนะครับผม แล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีของให้เราเก็บอยู่นะครับ พวกเอ่อแบบไอเทมเพิ่มลงเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไอเทมเพิ่มความสามารถในการโจมตีอะไรประมาณนั้นนะครับ เฮ้ยเจอบอสแล้วนี่อันนี้เพิ่มเลือดให้ละนะครับ อ่าถ้าเจอบอสมันจะเป็นประมาณนี้ครับมาแล้วครับบอส บอสหน้าตาเปลี่ยนไปด้วยนะชาร์จก่อนนี่โจมตีไปครับต้องหลบนะต้องหลบ ไม่หลบไม่ได้ครับเดี๋ยวเราตายนะครับ ชาร์จไปนี่แน่โอเคอุ้ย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  โอ้ยมีเพิ่มเลือดด้วยเหรอบอสอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนผมจะตายแล้ว เฮ้ยโอ้ยเกือบตาย ยังดีนะที่แบบชนะได้นะครับผม โอเคสวยงามครับทีนี้ก็ได้กล่องมานะครับเวลาที่เราทำการจัดการบอสไปแล้วนะฮะมาดูซิได้อะไร โอ้ได้ขวานอันใหม่ครับ Compact Axe อันนี้อ้าวอันเดียวกันเลยโอเคครับมันจะ drop มาจากบอสนะของค่อนข้างดีนะอืมโอเคมาแล้วจัดไป กดใช้นี่ความสามารถต่างๆโอเค อันนี้คือมานานะครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ลุยเลยฮะไหนมาดูซิมีของอะไรมามั่งอุ้ย ของใหม่นี่คืออะไรอ่ะ คือของแต่ละอย่างเนี่ยมันจะบวกความสามารถไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมเนี่ย maximum mana บวกสิบอันนี้ก็จะเป็น mana restore อะไรแบบนี้นะครับผมคือมันจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันแล้วก็เอ่อมันจะมีตัว rune ตัวนี้ด้วยนะเนี่ยเอาไว้มาเอ่อใส่ของนะครับใส่แบบพวกไอทงไอเทมอะไรพวกนี้นะครับคือเราลากมาใส่ได้นะถ้าเกิดว่า rune ตัวนี้มันใส่ตัวไหนได้มันก็จะบอกอยู่นะครับว่ามันใส่ได้ถ้าใส่ไม่ได้ก็คือเนี่ยมันจะบอกแล้วว่ามันไม่ match กันนะกับอาวุธอันนี้นะครับประมาณนั้นอืมรู้สึกว่ายังใส่ไม่ได้อะ เนี่ยมันยังไม่ match กันนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ เฮ้ย ผมสามารถที่จะทำการอัพใหม่เพิ่มเติมได้แล้วนี่ กดเลือกไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ไหนลองดูซิ อันนี้ เอ่อ เปลี่ยนใหม่หน่อย อ๋อ เปลี่ยนเป็นผ้าคลุมนะครับ ข้างหลัง เดี๋ยวอันนี้มันไม่มีอะไรมากเนาะ อืม เดี๋ยวก่อน Energy Shield Maximum Mana ผมว่าเอาอันนี้ดีกว่า เออ คือแต่ละอันมันจะแบบบวกความสามารถไม่เหมือนกันน่ะนะครับ อืม ขวานแล้วจะเปลี่ยนใส่ก็ได้นะ อาวุธเราเปลี่ยนได้ทุกเมื่อครับเนี่ย เราเปลี่ยนใส่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่แค่นั้นแหละนะครับผมมาต่อ ต่อเลย ต่อเลย ลุยครับผม อืม อืม monster ก็เริ่มจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ เฮ้ย มีของมาใหม่ โอ้ อันเดิมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าจะเต็มปะเนี่ย ยังเหลืออีก อ่ะ ยังเหลือช่องอยู่ ไปครับผม ไปไปไป นี่ ลุยเลยเพื่อน มานาหมดแล้ว โอเค เพิ่มมานาให้เราแล้วเรียบร้อย จัดไปเลยครับ นี่แน่ เออ โอเคครับ จะผ่านฟลอร์นี้แล้ว เรียบร้อย ฟลอร์ต่อไป เนี่ย ตัวเกมก็เล่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละนะครับผม เฮ้ย มีอะไรใหม่มา กดดูซิ โอ้ อันนี้คืออะไรเอ่ย ระบบใหม่ครับ ระบบใหม่ อืม อันนี้คือฟรีเหรอ จัดสิครับ ถ้าฟรี อ่า เรียบร้อยครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้เนาะ มันก็จะมีเนี่ย ตามนี้ครับผม ใช้อันนี้แลกนะฮะ ใช้แต้มอันนี้แลกเอานะครับผม อืม ไม่จำเป็นต้องแลกครับนะตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย อ่า ของขายนะครับ เติมเงินนั่นเองนะครับผม ก็จะได้เพชรตรงนี้มา เอาไปแลกซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย มีแค่นี้เหรอ อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้มั้งนะครับ <laughs> ต้องเล่นลองดูไปก่อนนะฮะ อ่ะ ไหน อันนี้ที่เราได้มา ดีเปล่าวะ Refresh Stone คืออะไรวะ เอ่อ มันคืออะไรไม่รู้ครับผม อืม อ่ะ โอเค มันไม่ใช่อาวุธที่จะให้เราใส่อะ ไปครับผม ไปไป เอ้า level up แล้วเรียบร้อย อืม มีแต่อันนี้ drop มาเหรอเนี่ย ผมว่าเอามาอัพความสามารถพวกนี้ดีกว่ามั้ง เออ เนี่ย เอามาอัพหน่อยดีกว่าไหม คือของพวกนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ อุ๊ย เนี่ย ใส่ไป ใส่อันใหม่ โอเค ใส่อันใหม่ นี่เนี่ย มันไม่ได้ใช้ เพิ่มความสามารถเข้าไป นี่เนี่ย โอเค สวยงาม ลุยเลยพวก เอ้ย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  ไปเลยพวก ลุยต่อ อืม โอ้โห monster โคตรเพียบเลย มาครับ เราต้องทำการใช้แล้วตอนนี้ อืม mana จะหมด ก็ต้องจำเป็นต้องใช้ฮะ เดี๋ยวตายก่อน โอเค เฮ้ย มีของใหม่มา ของ drop มาเรื่อยๆแล้ว เออ มีอันนี้มาใหม่ด้วย นี่ อันนี้เป็นโล่ครับผม โล่ โล่ เอ๊ะ ไป โอ้ย ได้รูนมาแล้ว รูนตรงนี้ช่วยเพิ่มอะไร มันใส่ได้ไหม ดูดิ ใส่ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้ คือมันใส่ อ๋อ ใส่ได้แล้วนี่ไง อันนี้มันเข้าได้ครับ โอเค ใส่ไปแล้วอันนึง ถอดออกได้ป่ะ อ๋อ ถอดได้ด้วย อ่า ใส่ได้ โอเค อันนี้ใส่ไม่ได้ครับ มันไม่เข้ากัน โอเค มันจะได้ทำ ทำให้แบบว่าอาวุธมันมันดีขึ้น อาวุธมันเจ๋งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะ อันนี้ก็เพิ่มเติมได้อีกแล้ว ไป นี่เนี่ย ผมเพิ่มเพิ่มไปมั่วๆนะ <laughs> อ่า ผ่านด่านไปแล้ว ปึ๊บ มาด่านใหม่แล้วฮะ ฟลอร์สิบหกแล้วครับผมตอนนี้ monster ก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว อยากได้อาวุธใหม่แล้วอะ เดี๋ยวดูอีกสักฟลอร์แล้วกันนะครับผม ใครที่สนใจก็ไปโหลดได้เลยนะ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ อืม ณ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีเฉพาะในส่วนของ Android นะฮะ iOS ยัง ยังไม่มีนะครับ จากที่ผม เอ่อ ไปเจอมานะครับ อืม เดี๋ยวก็คงรอให้มันอัปเดตอีกทีหนึ่งนะฮะ เอ้ย ใจเย็นดิเพื่อน เดี๋ยวตายนะ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย ใจเย็นก่อน อือ โอ้ เริ่ม เริ่ม เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ จะตายเอาไม่ใช่หรอก เออ ยิงมัน อืม ชาร์จ ชาร์จ เดี๋ยวผมตาย ฮัลโหล เดี๋ยวตายเพื่อน มันเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว อืม ฮิวหน่อยนิดนึง โอเค สวย เฮ้ย ธนูใหม่ Attack อืม อันไหนดีล่ะ โอ้ นี่มี Attack Speed มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อ๋อ นี่ก็มีนี่ เหมือนกันเลย Maximum เอช พี บวกเก้า อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ อืม แต่คือบวกเยอะไง แล้วก็ใส่ไอ้รูนนั้นไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผม อาวุธแต่ละอันก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน อืม โอเค เฮ้ย เจอบอสอีกแล้ว มา บอส ตัวนี้ จากที่ผมเล่นมานะ บอสเนี่ย หน้าตาไม่เหมือนกันสักด่านเลยนะครับ เออ มันน่าสนใจตรงเนี้ย อือ ฮิวก่อน ฮิว ฮิว อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเพื่อน เดี๋ยวตาย ใจเย็นเพื่อน เออ โอ้โห <laughs> ตายอีกแล้ว ไม่นะ โอเค ก็ผ่านมาใหม่ครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปด่านบอสก็คือกดตรงนี้เลย นี่ครับ กดไปเลย ปึ๊บ นี่ เราก็จะไปเจอบอสแล้วนะครับ แค่นั้นเอง มาเอาใหม่ เดี๋ยวกดใช้ความสามารถทุกอย่างก่อน มันขึ้นมาแล้ว รอบนี้เราจะไม่ตาย นี่แน่ มันมีลูกน้องมาคอยช่วยเหลืออยู่ด้วย บอส โอ้โห ลูกน้อง ลูกน้องเยอะจัง ตายแล้วงานเข้า อือ เออ โอ้โห สู้ไม่ได้ <laughs> โอ้จบแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสู้ไม่ได้แบบนี้นะครับ ก็คงต้องแบบทำการแบบว่า เอ่อ ค่อยๆฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยก่อนแหละนะครับผมเนี่ย ฟาร์มพวก monster ฟาร์มหาคงหาของไปก่อนนะครับ แล้วก็อัพองอัปเกรดพวก เอ่อ ชุดอาวุธของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองใส่นี้ดูดิ เป็นไง โจมตีแรงขึ้นไหม อุ้ย โจมตีไม่เข้า <laughs> โจมตีไม่เข้า ต้องใช้อันนี้ โอ้โห โจมตีไม่เข้าเลยเมื่อกี้ อ่าฮะ เปลี่ยนชื่อได้ปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องเพิ่มเติม เอ่อ ความสามารถเข้าไปละ เพิ่ม อัพเข้าไปละ อาวุธของเรา อันนี้ไม่ได้ใช้ ใส่ไปเลย นี่เนี่ย ใส่ไป นี่แน่ เพิ่มความสามารถเข้าไปครับผม อืม อันนี้ด้วยอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้จัดไป นี่เนี่ย ใส่ไปเลย น่าจะดูดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะว่า อ่า ทีนี้จะเป็นไงนะครับ ได้โบนัสมาด้วยเมื่อกี้คือโบนัสอะไรไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวลองดูไปเจอบอสอีกรอบมา <laughs> อัปเกรดอาวุธไปแล้ว มันมีลูกน้องมาคอยช่วยอ่ะ มา มาเลยเพื่อน จัดการก่อน จัดการบอสก่อน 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 อู้หู นี่แน่ เออ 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 ลูกน้องไม่มี ลูกน้องยังไม่มา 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 โอ้โห โดน โดนอะไรฉีดไป <laughs> โอ้โห ผมว่าถ้าเกิด เอ่อ เล่นสองมือน่าจะโอเคนะ อันนี้ผมเล่นมือเดียวนะครับ ก็เอาเป็นว่าสรุปสรุปคร่าวๆตัวเกมประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ยังไงเนี่ย ใครที่สนใจก็ลองเล่นดูนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูแบบเป็นตัวอย่างน้ำจิ้มคร่าวๆนะครับผม อืม ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ อืม โอ้ย ตัวเกม อ๋อ ตรงนี้นี่เอง คือ setting อยู่ตรงนี้ครับผม ผมเพิ่งเจอฮะ นี่นี่เนี่ย กด setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดู แต่ว่ามันไม่มีให้ปรับพวก เอ่อกราฟงกราฟิกอะไรนะ มันมีแค่เนี่ย เสียง music กับ เอ่อ เสียง sound แค่นั้นเองนะครับ ส่วนภาษาก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ แค่นั้นนะ แล้วส่วนอื่นๆก็เนี่ยเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับผม กราฟิกก็จะได้ตามที่เห็นตามนี้เลยนะครับ เอาล่ะ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครมีอะไรอยากจะพูดอยากจะสอบถามอะไร ก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับผมใต้คลิปด้านล่างเนาะ ไปละสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกคนครับผม